ท่านผู้แสวงบุญ เมืองพุทธคยานี้มีวัดไทยหลายวัด ด้วยความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า พระเถระหลายรูปได้ดำเนินการสร้างวัด เพื่อรับรองพระภิกษุสงฆ์และคณะญาติโยมผู้เดินทางมาแสวงบุญ แต่วัดที่สำคัญที่สุดคือวัดไทยพุทธคยา วัดไทยพุทธคยาอยู่ในความอุปถัมภ์ของรัฐบาลไทย สร้างโดยรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ด้วยทุนงบประมาณแผ่นดิน และศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทย สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นวัดไทยวัดแรกในต่างแดน สร้างน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธานุสรณ์ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ โดยการเชื้อเชิญจากพระท่านศรียวหรานเนรู ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอินเดียในสมัยนั้น ท่านผู้เจริญ พระประธานในอุโบสถนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระนามว่า พระพุทธธรรมนิสรณ์ชมพูทีปวัตสุโขทัย พระท่านจอมพลถนอม และท่านผู้หญิงจงกลกิติขจรได้บริจาคทรัพย์ ร่วมกับสาธุชนคนไทยในการสร้าง และอัญเชิญมาประดิษฐานณพระอุโบสถแห่งนี้โดยสายการบินไทย วัดนี้มีสัญลักษณ์และบรรยากาศเป็นไทย จำลองแบบมาจากวัดเบญจมบพิตร มีความสวยงามเป็นเด่นกว่าชาติอื่นๆ ที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน นักท่องเที่ยวนานาชาติที่ไปนมัสการพระศรีมหาโพธิ์จะแวะมาเยี่ยมชมวัดไทยของเราด้วย นับว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้คนต่างชาติได้รู้จักประเทศไทยของเราให้ดียิ่งขึ้น เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระราชรัตนรังสี หัวหน้าพระธรรมทูตไทยประจำประเทศอินเดียและเนปาลเป็นเจ้าอาวาส